ทีนี้หนูอยากรู้ว่าตาเนี่ย
ฮะ
ไปเอาวิชาความรู้เกี่ยวกับหมอเนี่ยมาจากไหน
พ่อเนี่ย
เริ่มต้นมายังไง
มาแรกก็ไม่เป็นหมอหรอก
อืม
แม่เขาเป็นไข้ทับฤดู
อืม
ก็ไปเอาหมอที่ไหนมาเขาบอกมันก็ลืม มารักษา พอค่อยชั่วเนี่ย แม่ค้าอะไรมาแม่เหมาหมดเลย นั่งกินเอากินเอาจนอ้วนใหญ่โต ทีนี้พ่อก็ มาคิดเป็นหมอเนี่ย แล้วหมอดังด้วยหมอเก่ง บ้านมอนเนี่ย ทางวัดโบสถ์บ้านมอนนะ
อืม
มารักษาเขาเรียก หมอเทวดา
อืม
และวัดตาลน่ะ แล้วก็ ที่วัด ป่าโมกที่ทีนี่
อืม
แล้วก็ พวกตลาดบางปรากฏ
อืม
มากัน หน้ากรุดจีนศาสตร์จีนเนี่ยโอ้โหหนมเข่งหนมเทียนเป็นห่อๆอย่างนี้
ไม่แล้ว ตาเนี่ยไปเอาวิชามาจากไหน
ก็ ตาอะไรล่ะ พ่อที่ครวนนะ
อืม
เป็นญาติแม่ไง
อืม
เขาก็ เป็นหมอเหมือนกัน
มีความรู้อืม
แล้วก็ ใครจะใครไม่รู้เขาก็เที่ยวหาความรู้ซื้อหนังสืออะไรต่ออะไรมาอ่าน
อืม
แล้วก็มาผสมยาเองมั่งอะไรมั่ง
อืม
ยาก็ดีขึ้น
ศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็คนที่มีความรู้เนี่ยก็ไปขอวิชาเขา
ญาติแม่เขาบ้านไตนะ
อืม อืม
พ่อที่ครวนนะ
อืม พอดีลูกพอดีลูก อ๋อ กินข้าวยังอ่ะ เนี่ยกินข้าวมันไอเนี่ยข้าวหมกไก่เนี่ยป่ะ
กะเพราไก่ยังไม่ได้กิน
เหรอกะเพราไก่ก็ยังไม่ได้กินอีกเหรอเนี่ยมีข้าวหมกไก่นะ
อยู่ใน นั่น
อ๋อแม่เอาข้าวให้มันไปแล้ว
ไอ้ฝนมันมา
เออ
เข้า ไอ้นี่
เพราะว่าวิชาหมอพื้นบ้านเนี่ย
ผัดกะเพรา
มันต้องมีการถ่ายทอดกัน หรือไม่บางทีก็ผีบอก ทีนี้หนูก็ไม่รู้ว่าตาเนี่ยเดิมทีไม่ได้เป็นหมอ
ไม่เป็นนะ
เออแต่เนื่องจากว่า
แม่
ยายคือเมียเนี่ยป่วยจะตาย ก็คือไปหาหมอมารักษาเห็นว่ารักษาหายด้วยสมุนไพรพื้นบ้านตัดสินใจว่าจะศึกษา แล้วก็จะลองเป็นหมอดูและทำได้อืม
เนี่ย ไม้เขาอะ
อืม
อะไรต่ออะไร อะไรอะไรเจ็ดชั้นอะไรไม่รู้นะ
อืม
แมลงแม่จำได้หมด
อืม
ยาวก็แค่เนี้ย เรียงห้องเรือนหนึ่งอะ ถ้าใครมาเนี่ย พ่อเขาจะฟัน
อ๋อคือสมุนไพรตัดเป็นท่อนๆไว้เก็บไว้บนเรือน ใครมาเป็นป่วยเป็นอะไรเนี่ยจะไปหยิบตามขนาน
เออก็เนี่ยห้องเนี่ย
อืม ห้องหนึ่ง
วางไว้เรียงเรียงเรียงเนี่ย
อ่า อืม
ซ้อนซ้อนแล้วเขารู้จักหมด
อ่า
ต้นอะไร
ไม้ชนิดแต่ชนิดเนี่ยเขารู้
เออ
วางเป็นกิจจลักษณะนะ
แม่ ก็รู้จักอีมนก็รู้จัก
เออก็สอน ก็คือสอนลูก
ไม่ได้สอนนะด
ดูพ่อทำอืม
ูเขาแล้วก็ถาม
อืม
แล้วก็ ไอ้สมอพิเภกเนี่ย
อืม
เขาจะทำยาอะไรเนี่ย เขาจะเอาครกใหญ่เนี่ย ตำให้เม็ดแตก แล้วเอาเม็ดในให้แม่กับอีมนกิน
อืม อืม
<laughs> เอาเปลือกนอกไปทำยา
เปลือกนอกเอาไปทำยาแต่เม็ดในให้ลูกกินเป็นของกินเล่นว่างั้นนะ
เออ เออ เนี่ยมัน
เออ
กินมันอร่อย
อ๋อ อ๋อ
พ่อ
เดี๋ยวทีนี้เขาไปเอาไอ้ไม้นี่มาจากไหนอ่ะ
เขาก็ ไปทำพิพาทมั่งอะไรมั่งไปรักษาเขามั่งไปเห็น
อืม อืม
ต้นไม้ ที่เขารู้จักเขาก็
ตัดมา
เอามา
อืม
แล้วก็ ยาวแค่เนี้ยเอาแค่เนี้ย
อืม
มาเรียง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 
อืม
สูงอย่างนี้เนี่ย
อืม
สูงอ่ะ ใบมะกาใบ ทุกอย่างเนี่ยเขาก็เอามาไว้ที่บ้านนะ
อืม อืม คือเอาไว้ใช้อะนะ เอาไว้ปรุงยา
เอาไว้ปรุงยา แล้ว อย่างไปซื้อตลาดเป็นผงเป็นอะไรเนี่ย
อืม
ก็เอามาไว้เป็นเม็ดเป็นอะไรนะ เอามา
อืม
แล้วของเขามีตำราเขาก็ไป ให้ ร้านประโมกอะ
อืม
ตาอะไรวะลืมแล้ว บดให้
อืม
แล้วก็ใส่
ป่าโมกเนี่ยมีร้านขายยาสมุนไพร
เนี่ย
อ่า เขามีครกไอ้ที่แบบบิดอย่างเงี้ยนะ
ก็ อย่างนี้ก็มี
อ่าอ๋อ
อย่างนี้ก็ ยาวแค่เนี้ยเนี่ย
อืม
เป็นหิน ดำๆบดชะกลางคอดนะ
อืม อ่า
แล้วมีเหล็ก เนี่ยใหญ่เท่านี้เนี่ยยาว
อืม
เนี่ยทำยาดำ ยาดำนี่มี กระดูกอีกา
อืม
กระดูกงูเหลือม
อืม
อะไรอะไรใส่หม้ออบ
อืม
พออบ สุกดีแล้ว ก็ดับ ไฟแล้วก็ เอามาบด
เอามาบดอืม
บดเสร็จแล้ว ปั้น
อืม
เขาเรียกยาแท่งทอง
อืม
ปั้นแล้วก็เอาทอง
แปะ
นั่น ผสมแปะ
อืม
เนี่ยดูนแค่นี้สีดำ
ตอนนำหัวนิ้วโป้นะอืม
เนี่ย กินแล้วเจ็บหนักๆเนี่ยชะงักเลย
อืม
แล้วลอง ยังกิน
ได้เป็นเม็ดหนึ่งว่านะ
เขาปั้นเป็นเม็ดไง
อืม
ปั้นเป็นเม็ด และไอ้ที่ไหน สดสด บดสดสดก็ไปให้ตาหัว ร้านตาหัว บดให้ แล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าเราไม่มีบัญชีนะ
อืม
ไปบอกเขาบอกยาหมอแป๊ะ
อืม
เขาจะรู้เลยแต่ตาหัวตายยังไม่รู้
อ๋อเขาก็ได้สูตรยาไป
เขาไป
ร้านนั้นนะเขาก็ได้สูตรยาไป ถ้าบอกว่ายาหมอแปะเขาก็จัดยาได้เป็นยาหม้อแหละ
ก็ ยาหม้อยาบดเนี่ย
อืม
ไปให้เขาบด
อืม
เขาก็ จดไว้ไง
อ๋อ
ยาใครยาใคร
อืม
เขารู้หมด เราไม่มีก็ไปบอกเขาได้
อ๋อ บอกเฉยๆแต่เขาทำมาให้เป็นเม็ดเลย
เขาก็ไปเปิดตำรา
อืม
ของใครของใคร แต่ตอนนี้แกตายแล้วไงไม่รู้ตอนนั้นอายุแกเยอะแล้วนี่
อืม
หมอหัว มีบักคี ขายของชำ
อืม
แล้วก็ เจ้าเอกนี่ขายพวกพัดลมพวก
ตาหอนหรือเปล่า
ไอเนี่ย ไฟฟ้า
อืม
แล้วก็ เนี่ย ไอ้นี่ยังอยู่นะพัดลมนะแม่ซื้อมานะ
พัดลม อืม อืมร้านตาห่อนไม่ใช่เหรอ
ร้านตะวัน 700
อืม อืม ทนมากเลยนะ
บอก มีเวลาด้วย
เออตั้งเวลาได้
ตั้งเวลา
ยังใช้การได้เหมือนเดิม
โอ้ตั้งก็ 2514แล้ว13อะไรอ่ะ
25ได้ไหม อืมไฟฟ้ามาน่ะ ตอนสมัยไฟฟ้ามา
ยังใช้ได้นะ
อืม
ไม่เป็นไร700นะซื้อมานะ
อืม
ใช้ ไม่เสียเลย แม่ก็ใช้ทุกวัน
2524อ่ะไม่ใช่ ยี่สิบ
2513
20กว่าป่ะ ไฟฟ้ามาเนี่ย
13ก็46ปี
อืม อืม
นะ
ก็ยังใช้การได้
ตั้งแต่ กำนันเขาเอาไฟเข้าบ้าน
อืม
แล้วพัดลมเนี่ยติดทุกบ้าน ทุกห้องอะนะ
อืม
เสียงเอาขึ้นไว้บนโน้นตัวหนึ่งมันติด
อืม
แล้วไปไว้ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้ใช้
อืม
เสียงก็พับ ใส่กล่องแล้วใส่ลังไว้ไม่รู้ ไม่ได้ออกใช้
ทีนี้ลูกเต้าก็ไม่ได้ความรู้ตรงนี้มา
ฮะ
คือลูกเต้าเนี่ยไม่ได้ความรู้จากตามา
เนี่ย ลุงเวียนลุงหนอมลุงหยีไม่สนใจ
อืม
มีแม่กับอีมนเนี่ย
อืม
เวลาเหยียบอะ เขาก็ ไอ้นั่นอย่างนั้นไอ้นี่อย่างนี้คาถาคาเถออะไรนะ
สอน สอนเหรออืม
ก็ได้คาถาโสนฝี
อืม
แล้วก็คาถาออกลูก
อืม
อะไรเนี่ย ได้แล้ว คาถา ไอ้อะไรทำอะไรล่ะที่ สัตว์เป็นหนอนเป็นหนอนอะไรเนี่ย
อืม
ให้หนอนหลุดนะ แล้วลืมแล้วนั่น
อืม อืม
ได้แต่คาถาฝี
คือศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ที่บนฝีนะอืม
ศูนย์ เนี่ย เมื่อคืนวานนี้ศูนย์ตรงนี้
อืม
ไม่ยุบไป แต่แตก
อืม
คือมันเจ็บอะ
อืม
มันยังไม่เป็นหนอง พอศูนย์ขึ้นแตก แล้วหายไปแล้วนะ
อืม แต่ปุ๊บมันก็ฟอเลยอืม
หายแล้ว
มันก็ยุบตัวเลย
เมื่อคืนวานนี้เป็น
อืม
ศูนย์สามเที่ยวสี่เที่ยวนะ
อืม
นึกมันจะเสื่อมไงวะ
ลองดู อืม
เห็นมันไม่ยุบนะ
อืม
ตามธรรมดามันเป็นหนองเนี่ยถ้าศูนย์แล้วหนองมันจะยุบหาย
ยุบหายไปเอง
เหลือแต่ หัวมัน
เป็นสะเก็ด
นูนอยู่
อืม
แล้วพอนานๆขึ้น
หลุด
แกะหลุดออก
หลุด อืม
เนี่ย เหลือนิดเดียวเนี่ย
อืม
นี่ก็เป็นหนอง
อันนั้นเหลือสะเก็ด
โตยาวงี้เนี่ย ตรงนี้นะ
อืม
แต่ไอ้นกน้อยนี่แม่ก็ทำหาย ไอ้จุกนะ
อืม
ไอ้จุกทำเย็น
อืม
พอเช้ามานะม้อย หายแล้วไม่ปวดแล้ว
อืมศูนย์ให้
ไอ้จุก นี่มาที่เป็นมาบานตื่นเนี่ย ตรงนี้
ที่เขียนด้วยใช่ไหมแม่
ฮะ
อย่างเงี้ยคือท่องคาถาแล้วก็เขียนสอคอสลาไปด้วยใช่ไหม
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องนะ
ไม่ได้ท่องอะไรเลย
ใช้นิ้วเฉยๆอ่ะ
จะบอกให้
อืม
น้ำลายใต้ลิ้น
น้ำลายใต้ลิ้น
กั้นใจนะ
อืม
แล้วก็วนบุบบุบบุบพอบุบที่สามก็บุ๊บกด
อืม ใช้น้ำลายใต้ลิ้นนิ้วแตะ
ใต้ลิ้น
แล้วก็วนที่หนึ่งบุบวนที่สองบุบ
แล้วก็บอกบุบบุบสามสามบุ๊บ
วนที่สามบุบ วันครั้งที่สามนี่คือกดลงไปตรงกลาง เนี่ยคือ
ศูนย์ฝี
คาถาศูนย์ฝี
หลวงพ่อ
อ๋อ
ของพ่อครับ
อืม สิวด้วยได้ไหม
ฮะ
สิวเนี่ยได้ไหม
ได้
สิวก็ได้ สิวบวมๆช้ำๆ
ก็เนี่ย
อืม
เป็นสิวหัวช้างอะไรไม่รู้
อืม
โหบวมปวด แม่ก็ทำเอง
อืม
ทำบ่อยเลย
อืม
พอข้าวนอนก็ทำ
อืม
ตื่นมาก็ทำเรื่อยแล้วเนี่ย
อืม
ยุบหายไป
ยุบหายไป
เหลือปโปเนี่ยลองคลำเนี่ย
อืม อืมเห็นละนั่นเหรอเห็น
เห็นไหมนะ เนี่ย
อืม
นี่เอาไม่ออกเลยเนี่ย
ตอนนี้มันแข็ง
มันก็
ต้องสักระยะหนึ่งถึงจะหลุด
มาอยู่ใต้
ผิวหนัง
หนัง
อืม
หนังมันหนากว่ามันยังไม่โผล่
อืม
ก็อยู่เงี้ย
เดี๋ยวมันก็หลุด อ๋อ
นะถ้าใครเป็นก็ทำงั้น
อืม
ถ้าจะบอก พ่อด้วยก็ดี บอกพ่อแป๊ะนะ
อืม อืมเป็นเจ้าของวิชาอืม
ที่แม่ไม่บอกอะว่าแกตายไปแล้วแกจะได้ไปอยู่บนสวรรค์บนอะไร
อืม
ไม่ให้ห่วงทางนี้
อืม
บางครั้งก็บอกเหมือนกัน
อืม
โอ้เมื่อใหม่ๆแม่ได้เยอะ แต่หลายอย่างแล้วบอกน้อยนี่ อีเล่มเนี้ยพ่อ เขียนปรุงยาไว้อย่างดีเลย
อืม
อีเนี่ยสำคัญพอพ่อตายไม่รู้ใครเอาไป
ก็ยังหาคนไม่ได้ที่หยิบไป
ทั้งเดียวนี้
อืมก็ยังไม่รู้
แม่คิดว่าพิการเอาไป
ยังไม่รู้ใครหรอก
แต่ก็ไม่ได้ถาม
เพราะถ้าเขาเอาไปเขาก็ต้องไป
ก็มีพิการ
เขาเอาไปเขาไปประกอบอาชีพได้
ก็ไม่ได้ประกอบ
แปลว่าไม่ได้เอาไปหรอกอืม
ถ้า เดี๋ยวพูดอะไรเมื่อกี้
ก้าน
นายเยิ้ม
นะเยิ้มอืม
นายเยิ้มนี่ แม่เป็นไข้ทับฤดูเนี่ย จะตายเลยนะ
อืม
ผอมนั่งไม่ได้ได้แต่นอน และไอ้ฉินลูกนะเชื้อตาย ลุงเขาก็กลัวแม่ตายคนนะ
อืม
ไปไว้บ้านเขา ก็บอกนะเชื้อว่า อย่าสวดให้ดัง เพราะไอ้ม้อยมันเจ็บหนัก
อืม
ก็เอาไปไว้บ้านเขาเนี่ย บ้านอยู่เหนือบ้านแม่นะ
อืม
นี่ พอเสร็จแล้ว พอเขาเผาที่ฉินหมดแล้วนะ ก็กลับมาอยู่บ้าน ลุงเขาไปหาหลวงพ่อเฒ่าเนี่ย
อืม
ที่โบสถ์เนี่ย
อืม
เอาขวดไปใส่น้ำมนต์มา
อืม
บอกเล่าท่าน ให้ช่วยรักษา พอมาก็ให้แม่เนี่ย นั่ง ยายเขาก็พยุงแม่นั่ง เพราะนั่งไม่ติดเนี่ย
อืม
ผอม ก็ ให้พนมมือ ว่าตามลุงก็ว่าไป เสร็จแล้วก็ ดื่มน้ำมนต์หลวงพ่อเนี่ย3 อึก
อืม
แล้วเขาก็อาบน้ำให้ เอาน้ำมนต์อาบ
อืม
พอตอนกลางคืนนะ <coughs> แม่เขาเปิดแผงหน้าบ้านนะ แม่ก็นอนอย่างเงี้ย ทีนี้นอกชานก็นอนอย่างนี้ แม่เขาก็นอนอย่างนี้ เอาหัวไปทางเหนือ เป็นนก3 ตัว เหมือนนกกระน้ำนี่แน่
อืม
สีดำนะ ยืนอย่างเงี้ย ตะกุยขาแม่ เนี่ยขาเนี่ย
อืม อืม
ตกใจตื่นเปิดโปงดูนอนคุมโปงเนี่ยสมัยก่อนกลัวผีจัง
อืม
ก็ไปเห็นนกก็ปิดโปง
อืม
ก็ปลุกแม่ แม่แม่ เปิดจุดตะเกียงที พอจุดแล้วไม้แล้วลูก ดูสินกไปยัง
อืม
ม้อยเพ้อแล้วลูก
อืมก็คิดว่าเราเพ้อ
เพ้อแล้วลูกหาว่าเพ้อ
อืม
บอกแม่ไม่ได้เพ้อ จิตใจเราดีหมดสดชื่นเลย
อืม อืม
เหมือนไม่ได้เจ็บนะ
อืม
แรงลึงมีสบาย บอกไม่ได้เพ้อแม่ เมื่อกี้นกมันมา3 ตัวมันมาจิกขา
อืม
เนี่ยก็เอาให้ดู
อืม
บอกเนี่ยยังเจ็บอยู่เลย
มีรอย
ยังเจ็บชาๆอยู่
อืม
บอกไม่มีหรอก
อืม
ก็นอนคุยกับแม่นะ พอหายดีก็ หาตาเชื่อมโด่งเนี่ย ไปเล่น
อืม
หนังตะลุง
อืม
ก็ลุงก็ให้บนหนังตะลุงใช่ไหม
อ๋อบนเอาไว้
หลวงพ่อชอบ
อืม บน
ก็ไปเล่นในโบสถ์
วัดศรีพระวัง
ฮะ
บนวัดศรีพระวังเอาไว้
ไปเล่นในโบสถ์นะ แม่ก็หาย แล้วนายเยิมเขาก็เอายามาต้มให้กิน ก็กินเพราะเราหายแล้วอ่ะ
อืม
ก็เขาต้มก็กิน แล้วหาย
เพราะสมัยนั้นเนี่ยคือไม่มีหมอปัจจุบันใช่ไหม
ฮะ
ไม่มีหมอปัจจุบันรักษาใช่ไหม
ไม่มีอะ
อืม
ก็พ่อแกตายแล้ว
อืม
พี่เชื้อแก ก็เป็นหมอแต่ก็ไม่เก่งถ่ายทอดจากพ่อไป
อืม อืม
มียาเยอะเหมือนกัน
อืมก็ทำเหมือนกัน
ขาย แล้วมาตอนหลัง มาได้กับพ่อแกมีนกไอ้มีเนี่ยอีทเนี่ย
อืม
เป็นบิด
อืม
ท้องเสีย ท้องเสีย พี่เชื้อเขาก็ยากินหาย
อ๋อกวาดคอเหรอ
ทีนี้ แม่เขาไปซื้อ ขนุนที่ไหนไม่รู้ใบเท่านี้ โอ้ยวงงั้นแน่
อืม
เขาก็ นึกถึงแม่นะ มาแค่ให้กิน กินถ้าลูกยวงเดียวก็ยังดี
อืม
กินสักคำหนึ่งก็ยังดี
อืม
ก็อยากให้ลูกกิน ก็ กินไปคำเดียว โอ้พอกลางคืน ท้องเดินอีก
อืม
ปรูดปรูดหนักขึ้นเดินซะจน ไม่ออกเลย
หมดเลยว่างั้นนะหมดไส้หมดพุง
แล้วก็เบ่งนะ
อืม
ขี้ไม่ออกก็เบ่ง เป็นบิดเลยอ่ะ
อืม
เขาบอกเป็นบิดหัวลูก
อืม
หนักๆขึ้นบอกแม่ไม่ไหวแล้วนะ ทิศอาพี่เชื้อเนี่ยมารักษาเอาไม่อยู่
อืม
ลุงเที่ยงเขาก็เอาเลื่อนให้แขกเทียมเลื่อน
อืม
ใส่ไป ไปลงเรือจ้างนะ
ไปไหนอะไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหนอะ
ก็ที่อยุธยานะ
ตัวเมือง
โรงพยาบาลเก่า
ทั้งใส่ ทั้งใส่เกวียนใส่เรือไปไปเข้าในเมือง
ก็ไปเรือจ้างแจวออดออดออดไป
โอ้โห โอ้โห
กว่าจะถึง
ครึ่งวันได้ไหม
โห ก็ไป
ออกจากบ้านกี่โมง
บ่าย
บ่ายโมง
ไปถึงโน่น
ทุ่มหนึ่งได้ไหม
ป่านี้จะได้มั้งมืดแล้วนี่ มองไม่เห็นแล้ว
เออไปโรงพยาบาลเออ
โรงพยาบาลก็เต็ม
อืม
ไปอยู่บ้านพะโลง
อืม
แม่วันเหนือนี่ก็ไปด้วยแม่อ่ำอะ
ไปส่ง
ก็แม่แล้วก็พ่อแก
โอ้โห ลำบากเนาะ
หมอสลาน
อืม หมอสลานเป็นหมอโรงพยาบาล
เมียเป็นหมอ ทำคลอด
อืม
หมอสลานรักษา
หมอสลานเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล
โรค ชื่อหมอสลาน
อืม อ๋อที่ว่าไปหาหมอสลานหมอสลานสมัยก่อนเนี่ยนะ ก็คือตัวเมืองอยุธยา
นี่ออกมา ยังใกล้เนี่ยเคยเห็นนกกระจอก ที่ตัวเล็กๆมา พุงมันป่องๆ
อ่า
แล้วมันมีเส้นเขียวๆ
เห็นแดงแดงเลยเหรอ เห็นเส้นเลือดเลยเหรอ
เส้นเขียวๆยังไงอย่างนั้นเลย
อืม
อีทอะนะ
อืม
เช้า เดี๋ยวเขาห่อ เอาผ้าห่อหมด พอเช้าเขาก็อาบน้ำแต่ตอนท้องเนี่ยกินวิตามิน B6
อืม
ก็ B12
อืม
กินเป็นร้อยๆอ่ะ
กินไปแล้ว
เพราะว่า ก็ เขาให้กิน
กินเสริมว่างั้นนะ
ไม่รู้ว่า พ่อแกเขาให้กิน
อืม
พอออกอีทมา เขาบอกไม่ครบ
อืม
ยังไม่ครบกำหนดไง
ออกก่อนคลอดก่อนกำหนดอืมตัวยังแดงอยู่เลย
แล้วหมอ
พุงยังเป็นเส้นเลือดอยู่เลยว่างั้นเถอะ
สลานก็บอกไม่เป็นไรเด็กแข็ง
เออเด็กแข็งแรง
เพราะเรากินยาวิตามินไง
เออกินวิตามินเสริม
เป็นร้อยๆอ่ะ
เออ อ๋อ
เช้ามาเขาก็ เอาออกอาบน้ำที่จิตไปพอดี กลับมามาคุยให้ คนที่บ้านวางโอ้ ลูกพี่ม้อยเขาเหมือนไอ้นั่น
ลูกนกกระจอก <laughs>
นกกระจอก <laughs> ลูกนกกระจอกที่ออกใหม่ๆ
เออ
พุงป่อง
พุงแดงใสเลย
และเส้นเขียวหมด
เส้นเลือด เออ
<laughs> มาคุยให้เพื่ออีเล็กเพื่อนี้ฟังนะ
เออ
ที่จิตไปพอดีเขาอาบน้ำ
อันนี้คืองงเนี่ยหนูเริ่มงงแล้ว
ฮะ
ว่าแม่ท้องเสียหรือว่าอีทท้องเสีย
แม่
แม่ท้องเสียหลังคลอด
ก่อนคลอด
ก่อนคลอด อ๋อก็คือท้องเสียเนี่ยทำให้คลอดลูกออกมาเลยอืม
เสียแล้วหาย
อืม
แม่ให้กิน ขนุนไป
อ่า
แล้วกลับ
กลับไปเป็นหนักเลยทีนี้ไปโรงพยาบาลเนี่ยคือ
ตอนนี้หนักเลย
อุ้มท้องไปโรงพยาบาล
นี่ถ่ายไม่
อ๋อเข้าใจแล้ว
ถ่ายจนหมด
อุ้มท้องไปโรงพยาบาลท้องคนท้องเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลเขาก็เลยทำคลอดออกมาพร้อมกับรักษาท้องเสียอ๋อ
ท้องเสียหาย
หาย
ไปถึงนู่น
แล้วลูกก็คลอดเลย แต่คลอดก่อนกำหนด
แล้วหมอเขาเอายาอะไรกินมารู้
โอ้โห กลับจากโรงพยาบาลก็คืออุ้มลูกกลับมาเลยก็คือพี่อีทกลับจากโรงพยาบาลน่ะหายท้องเสียแล้วก็อุ้มลูกกลับมาเลย
ฮะ
เออ
ก็มาพักที่บ้าน
เออ
ครู มหาทิพย์อ่ะ
เออแปลว่าพี่อีทเนี่ย
เขาก็ออกลูกพอดี
เออ
รุ่นเดียวก็อีทเนี่ยผู้หญิง
ตอนนี้อีทเนี่ยเป็นลูกคนเดียวที่ออกที่โรงพยาบาล นอกนั้นออกที่บ้านหมดใช่ไหมเออ เออ
อีทอยู่ออกโรงพยาบาล
หมอทำคลอดที่โรงพยาบาล
แอด
หมอตำแย
ก็ไอ้สาก็ ยายแจ๋ว
หมอตำแยเออ
ยายแจ๋วพี่ฮีพี่การ
เออ
แล้วก็พี่เที่ยง
อ๋อ อ่า
ช่วยกัน
อ๋อหมอตำแย
พี่เที่ยงคม
อืม
พี่การพี่ฮี แล้วก็ยายแจ๋ว
อืม ของหนูนี่ก็หมอตำแย
แล้วก็ แกก็นกน้อยก็หมออนามัยป่าโมก
อ๋อหมออนามัยอืม
ที่เครือไปรับออกมา
แพทย์ปัจจุบัน เออเป็นแพทย์ปัจจุบันทำคลอด
ทำคลอด
เออ
นั่นแพทย์ สาธารณสุข
สาธารณสุขใช่เป็นแพทย์แผนปัจจุบันไม่ใช่หมอพื้นบ้าน
ไม่ใช่
เออสองคนนะเออ
มา
โอ้โหสุดยอดเลยนะ เมื่อ50 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็
แกคลอดเนี่ยไม่ปวดเลย
อืม
ไม่ปวด
คล่องแล้ว ผ่านประสบการณ์มาตั้งห้าหกคนแล้ว
นกน้อยก็ไม่ค่อยปวด ไม่ปวด
คลอดง่าย อืม
ไอ้
คลอดตอนอะไรตอนกี่โมงนะแม่ของหนูเนี่ยกี่โมง
ฮะ ต้องดูในบัญชี
อ๋อ
อยู่หน้าบ้านนะจดแล้ว
อืม
แกตอนเย็นมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันนะหนูจำไม่ได้เลย
ตอนเย็น นกน้อยกลางวัน
อืม ไหนตรง
จดไว้หมด
ตำราตรงไหน
ฮะ
ตำราแม่อยู่ตรงไหน
อยู่ชั้นล่างนะ
ลิ้นชักใช่ไหม
ชั้นล่างสุด เปิดไฟหน้าบ้านเลย เปิดแล้วยัง
ทีนี้เล่มไหนอ่ะ
ฮะ
เล่มไหนไม่รู้ไง เล่มไหนอ่ะ
เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ ก็มีเหมือนกันนี่แต่มันเก่าแล้ว
เล่มไหน
ไอ้นี่ นี่เล่มใหม่อันนี้มันเปื่อยแล้ว
อันนี้เล่มใหม่
มีเหมือนกัน อันนี้ เขียนจากในนี้มาใส่ในนี้
อืม
ก็เปิดไปเปิดมา จะหมดแล้ว นี่เปล่า
น่า
จะดูอะไร
25นี่25พฤษภา2510อันนี้อะไรเนี่ย
เนี่ยวันพฤหัส
วันพฤหัส
แรมนี่แรมกี่ค่ำ
แรม2ค่ำเดือน 6เดือน 6ปีมะแม่
นี่เดือน ปี เนี่ย
12:35 น. 12:35 น.
ฮะ จดแล้ว ใส่ในนั้นไว้
ทีนี้